ถ้าจำกันได้เมื่อช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาที่มีรองผอ.หญิงคนหนึ่งนะคะที่โรงเรียนในพื้นที่อุดรธานีค่ะเขาเนี่ยร้องบอกว่าถูกผอ.ผู้ชายเนี่ยคือมาจีบแต่เธอไม่เล่นด้วยก็ทำให้ถูกกลั่นแกล้งจนไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ
ถามมา
อ่าพอพูดชื่อ
หามาสิ
ใช่
หามาสิ
ใช่ แล้วพอร่วมมือกับรองกับรองกลั่นแกล้ง
โอ้ ขนาดนั้นเนี่ย
ไล่ครูออกเพราะครูทุกวันพี่อย่าไป
อย่าต้องไป
ถ้าไปแสดงว่าอยู่ฝั่งพอ
ไปเลย มีหน้าที่อะไรก็พูดอย่างเนี้ย
ใช่
โอ้
จำได้ไหมคลิปนี้โอ้โหตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยช่วงมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะเจ้าของคลิปก็คือรองผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีซึ่งทางเจ้าของคลิปวิดีโอเนี่ยถูกผอ.โรงเรียนเข้ามาต่อว่าว่ารองผอ.หญิงคนนี้เนี่ยหาว่าผอ.ไปกลั่นแกล้งหลังจากมาจีบแล้วก็รองผอ.สาวไม่เล่นด้วยแถมยังมีการพูดถึงการทุจริตภายในโรงเรียนซึ่งหลังจากเกิดเรื่องนะคะทางต้นสังกัดสำนักงานเขตมัธยมศึกษาจังหวัดอุดรธานีก็มีการตั้งกรรมการสอบผอ.รายนี้พร้อมกับย้ายผอ.เข้าไปทำงานที่เขตส่วนรองผอ.สาวก็ย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นค่ะ
ครับ อืม ครับล่าสุดรองผอ.สาวก็มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนอีกครั้งทั้งน้ำตาเลยนะครับบอกว่าหลังผลสอบของคณะกรรมการออกมาแล้วแต่ว่า
ถ้าอยู่มีครูเกียรติกมลผอเข้าหาหนูไม่ได้
ดูเหมือนยังไม่มีความเป็นธรรมกับเธอเพราะว่าผลสอบออกมาชี้ว่าเรื่องนี้มีมูลทั้งเรื่องชู้สาวและเรื่องทุจริตในโรงเรียนแต่ทาง
อ๋อพี่ตุ๊ก
อ่าผมจะฟ้องอยู่แล้ว
คณะกรรมการยังไม่ได้สรุปเป็นลายลักษณ์อักษร
อ่าเราฟัง
และทางสำนักงานเขตเตรียมให้ทางผอ.
เรียกร้องขอความเป็นธรรมจากท่านรอง
โรงเรียนและรองผอ.สาวเนี่ย
สาเหตุ เกิดขึ้น
ย้ายกลับไปที่โรงเรียนเดิมเอ้าทำให้เธอเนี่ยรวมถึงเพื่อนครูที่เคยต่อสู้เคียงข้างเธอมาก่อนหน้านี้ไม่สบายใจและกลัวว่าจะถูกข่มขู่คุกคามนะครับ
จากอะไรยังไงต้นเรื่องเป็นไง
ผอคู่กรณีก็ได้นำเอกสารลับค่ะที่เป็นคำให้ถ้อยคำค่ะแล้วก็คำให้การให้ถ้อยคำกับของดิฉันแล้วก็คนที่เป็นพยานออกมาเปิดเผย
ครับ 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 อืม
ค่ะส่งลงในไลน์ข่มขู่ค่ะ
อืม
ค่ะทำให้คนที่ให้ถ้อยคำนี่เกิดความหวาดกลัวคู่กรณีขอโทษนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมอืม เดี๋ยวตัดออกเหมือนกันนะ
ค่ะ ผอคู่กรณีเนี่ยก็บอกว่าจะกลับหนองหานค่ะโดยตนเนี่ยจะได้ย้ายกลับมาที่หนองหาน
อ่า กลับมาโรงเรียนเดิม
ทำให้คุณครูที่ให้ถ้อยคำไปเนี่ย
อื
หวาดกลัวค่ะกลัวจะถูกกลั่นแกล้งแล้วก็กลัวไม่ได้เลื่อนเงินเดือนค่ะหรือได้เปอร์เซ็นต์เงินเดือนแบบต่ำมากอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ่า ครับ อืม อ่า
อืมมาร้องกับนักข่าวแล้วนะคะทีนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเนี่ยได้รับรายงานว่าผอ.คนนี้ได้กลับมาที่โรงเรียนเดิมจริงค่ะ
อ๋อเหรอ
ทางคณะครูก็เตรียมที่จะรวมตัวกันประท้วงไม่เอาผอ.ผู้ชายคนนี้อย่างเด็ดขาดค่ะ
ครับ
แม่ดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่จบง่ายๆแล้วล่ะค่ะอืมนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ